ฮัลโหล มาโช ผู้เป็นยอดเรื่องการกีฬามาแล้ว สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะได้สนุกกับกีฬาประเภททีมกันนะครับ วอลเลย์บอลไงล่ะน้องๆ มารู้จักประวัติความเป็นมาของกีฬาประเภทนี้ด้วยกันเลย วอลเลย์บอลเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยนายวิลเลียมจีมอร์แกน เขานำตาข่ายของเทนนิส และลูกยางบาสเกตบอลมาเป็นอุปกรณ์ โดยใช้มือและแขน ตีลูกโต้ข้ามตาข่ายไปมา เขาตั้งชื่อเกมนี้ว่า มินโตเนต ต่อมา ศาสตราจารย์อัลเฟรดทีเฮลสเตดได้แนะนำให้เปลี่ยนชื่อตามวิธีการเล่นเป็นวอลเลย์บอล ส่วนในประเทศไทยไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าวอลเลย์บอลเข้ามาเมื่อใด ฮัลโหล มาโช จะบอกน้องๆ อีกหลายเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลกับน้องๆแล้วนะ สิ่งแรกที่สำคัญสำหรับวอลเลย์บอลคือ สนาม สนามมีขนาด สิบแปดคูณเก้า เมตร และมีพื้นผิวเรียบ แบ่งออกเป็นสองส่วน โดยเส้นแบ่งแดนด้านบนจะมีตาข่ายกั้นนะครับน้องๆ และพื้นที่สนามของแต่ละส่วนก็จะแบ่งออกเป็นสองแดน คือ แดนหน้าคือเขตรุก มีความกว้าง สาม เมตร ส่วนแดนหลังมีความกว้าง หก เมตร ตาข่ายมีขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว เก้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ที่ขอบด้านบนมีแถบสีขาวกว้าง เจ็ด เซนติเมตร ซึ่งเย็บติดตลอดความยาวของตาข่าย ลูกบอลทำจากหนังฟอกที่ยืดหยุ่นได้ ทรงกลม มีเส้นรอบวงระหว่าง หกสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ กรัม จำนวนผู้เล่นแต่ละทีมจะมีผู้ลงเล่นในสนามทีมละ หก คน เป็นผู้เล่นแดนหน้า สาม คน และผู้เล่นแดนหลัง สาม คน นั่นแน่ ยังครับ ยังไม่หมด เล่นวอลเลย์บอลให้สนุก ไม่รู้กติกาได้ยังไงล่ะ กติกาข้อแรกคือ การเริ่มเล่นจะเสิร์ฟโดยผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งหลังขวา ข้อที่สอง ผู้เล่นทุกคนต้องยืนในตำแหน่งของตนเอง จนกว่าลูกเสิร์ฟจะถูกส่งออกไป จึงจะเคลื่อนที่ได้นะครับ น้องๆ มาฟังข้อที่สามต่อเลย แต่ละทีมจะเล่นลูกบอลได้ไม่เกินสามครั้ง ก่อนส่งข้ามตะข่ายไปยังฝ่ายตรงข้าม และผู้เล่นคนหนึ่งจะเล่นลูกสองครั้งติดต่อกันไม่ได้ ข้อสี่ ผู้เล่นที่จะสกัดกั้นลูกบอล หรือเล่นลูกบอลเหนือตะข่ายในเขตรุก ต้องเป็นผู้เล่นในแดนหน้าเท่านั้นนะน้องๆครับ ฮัลโหลมาโช จะบอกกติกาข้อห้ากับน้องๆแล้วนะ เมื่อมีการเปลี่ยนเสิร์ฟ ผู้เล่นจะต้องหมุนตำแหน่งไปทางขวามือ คนละหนึ่งตำแหน่ง ข้อที่หก ผู้เล่นต้องไม่ถูกลูกบอล หรือถูกตัวของผู้เล่นอีกทีมในแดนฝ่ายตรงข้าม ข้อที่เจ็ด ขณะที่ทำการเล่นอยู่ ห้ามส่วนใดๆของผู้เล่นถูกตะข่าย ข้อที่แปด ในการแข่งขันระดับสากล จะแข่งขันกันห้าเกม ทีมใดชนะสามเกมก่อนเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าจัดการแข่งขันสามเกม ทีมใดชนะสองเกมเป็นฝ่ายชนะ การแข่งขันหนึ่งเกมจะมีสิบห้าคะแนน ใครได้สิบห้าคะแนนก่อนในเกมนั้น ถือว่าชนะ แต่ถ้าได้สิบห้าคะแนนเท่ากัน ฝ่ายใดได้คะแนนนำสองคะแนนขึ้นไปก่อน ฝ่ายนั้นก็จะชนะ วอลเลย์บอลน่าสนุกอย่างนี้ น้องๆตามมาเล่นด้วยกันเลย ฮัลโหลมาโช ไปรอที่สนามแล้วนะ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ